สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตการก่อสร้างของอาคารคุณอาคาเฟ่วันนี้ไปดูด้วยกันครับว่าถึงจุดไหนแล้ว นี่นะครับก็เป็นส่วนของด้านหน้า ครับ งานกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดี นี่งานสีขึ้นก็เลยให้เขาค่อนข้างที่จะระวังในการที่จะทาสี เพราะว่าถ้าไปติดกระเบื้องแล้วมันไม่ออกตัวนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบัวที่มาติดนะครับ นี่ผมชี้ให้ดู เป็นคิ้วบัวนะครับ เป็นแบบโมเดิร์นนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเป็นลายไทย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แท่งๆนะครับ เพื่อสร้างมิตินะครับ งานสีรองพื้นนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดี งานฝ้าด้านบนนะ นี่ครับ ฝ้าด้านบนยังไม่ได้เจาะช่องไฟนะครับ ต้องรอช่างไฟมาเจาะ ทีหนึ่ง ส่วน เหล็กที่เห็นนี่นะครับ ก็จะมาทำเป็นระแนงนะครับ ระแนงตรงระเบียง โฟกัสหรือเปล่า นี่ครับ ระแนงตรงระเบียง นี่ก็จะเป็นช่องกระจก วงกลมนะครับ ก็จริงๆก็อยากให้งานเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่จะเป็นแผงไม้ แผงตกแต่งไม้เทียมนะครับ ก็จะมาทำเป็น ตกแต่งผนัง แต่ตัวนี้ต้องยังไม่ทำสีนะครับ จะต้องทำสีให้เรียบร้อย งานก็ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหันกลับมาคุยกันดีกว่า ครับ ก็ อยากจะให้เสร็จภายในเดือนกรกฎาคม แต่ความเป็นไปได้ พอนับวันแล้วก็ ไม่น่าจะเสร็จนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า แต่ว่าช่วงนี้ทางผู้รับเหมาก็ค่อนข้างจะเร่งงานให้ ผู้รับเหมามีเวลาที่จะอยู่ควบคุม ก็น่าจะได้งานที่โอเคมากขึ้น เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหลัง แต่จะไม่ได้พูดอะไรนะครับ เพราะว่าฝั่งนั้น จะรบกวนของเพื่อนบ้านนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ เอาใจช่วยผมด้วยนะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับ คุณอาพาไปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วจะได้พบกับคุณอาคาเฟ่ในอนาคตข้างหน้านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนครับ